ที่ทำนะอาจารย์หรือว่าเอา
ฟัง
นี่ก็คือความ
บรรยากาศนำกัน
บ่ได้หมู่
ครับผม ฟังบรรยากาศ
ที่ไหนบัดนี้ถือได้อีก
ไปนำกันครับผมเนาะ
มึงนางโจโคเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาให้มึงดอกมึงซื้อมันสิบ่เขาระวานน่ะ ซื้อมันสิบ่เขา
อืม
ยังของกำมักโลภนะไปทางไหนของหมู ก็เลยถือด่า ก็เลยบ่ได้ซื้อก็เลยมานั่งจอคอนะขอพี่ขอน้องขอญาติขอโยมมาละมาสร้างซอยกัน โดยนี้ เงินเฮา ได้ทั้งหมดในธนาคารเด้อ ในธนาคารเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวสิเว้าผิดมันสิอาบมันสิทุสา เดี๋ยวความเฮงประเภทนี้อยู่แล้ว บางคุ้มตัว เดี๋ยว
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆครับ แล้วอาจารย์เพิ่นสิแจ้งยอดเงินล่าสุดเนาะครับเนาะ ว่าเป็นเท่าใดเนาะ รอครับผม มื้อนี้ครบรอบวันที่19ครับผม ย้ายมาครบรอบเดือนหนึ่งนะครับวันที่19เน้นย้ำนะครับเด้อ วันที่19ครับ ย้ายมาวันที่19มื้อนี้ก็วันที่19เนาะ
เด้อฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาจารย์มีอยู่3ธนาคาร ธนาคารกรุงเทพเล่มใหม่ เล่มเก่า กับไทยพาณิชย์ ไทยกรุงเทพ เล่มเก่านะเล่มไทยกรุงเทพเล่มเก่า มีเงิน ที่สะสมมาของ97ของ97เด้อ ของ97
<laughs>
4,496,250 บาท41 สตางค์อันนี้คือของ
41 สตางค์
97งวดที่แล้ว
ของ97นะครับเด้อ
เอามา39บัดนี้39งวดนี้เนาะไทยพาณิชย์มี 4,92,785 บาท77 สตางค์ กรุงเทพใหม่ของ39กำลังไหลเข้าอยู่คือกัน มีเงิน 959,609 บาท49 สตางค์ นี่คือเงินไหลเข้าของเงินจากทั่วโลก บอกว่าจากทั่วโลก จากสหรัฐเนี่ยฟินแลนด์เยอรมัน เกาหลีใต้ไต้หวัน ญี่ปุ่นจังซี่ โดยนี้นะปัจจุบันนี้มันก็ยังบ่นิ่งมันก็ไปเรื่อยๆแต่ลูกก็ได้หยิบออกมาตอนไปชั้นเข่า มีเงินทั้งหมดปัจจุบันนี้เด้อยอดโยมเด้อโยมพ่อโยมแม่
ฟังชัดๆครับผม
9,548,635 บาท67 สตางค์
67สตางค์ครับผม
67 สตางค์
สาธุสาธุสาธุครับผม
ตอนนี้เขามีเงินแล้ว 9 ล้าน
9 ล้าน เนาะครับเนาะ
9 ล้านกว่าๆเกือบ10 ล้าน
ครับผม
ยังแพ้นั่นอยู่ดิแพ้จุ่มสี
แค่จุงสีครับผม
จุ่มสี11 ล้าน
ครับผม
มันยังไหลอยู่นี่เด้อยู่ในบาทในห้องนี่สิเดี๋ยวไปใส่กินเนาะ
<laughs> ครับผม
บัดนี้
อ่า
เงินอยู่ในมือหมู่บ้านนี้ ญาติโยมมาหลายขนาดหมู่บ้านนี้ มีเงินอยู่หมู่บ้านนี้เด้
ครับผม
แม่ฟังดีๆเด้อมีเงินเท่าใดเด้อ400,000หมู่บ้านได้เงิน 400,000คนปั่นเส้นข้าวปุ้นหมู่บ้านเต
ครับผม อืม็
มเพิ่นเอามานี่แหละคือญาติโยมนี่เอามานี่แหละพากันมาแล้วคนเอามา10,000แล้วคนเอามาหา30,000 40,000 50,000ทั้ง FC ทั้งมิดเอ็ดมินแน่เพิ่นเก่ามานะอันนี้เงินมันไหลเข้า มา โอ้ถ้าถือ3ตัวให้สิครับ อันนี้ มันถือ2ตัว2ตัวละพลิกแวบพร้อมไหมเพราะ2ตัวตรงเนี่ย2ตัวพลิกแวบพร้อม
เออ พลิกแบบครับ
เอาฟังเด้อบาดนี้อันเบ้าเรื่องประเภทนี้แล้ว
เออ เออ
สังเกตบ่ อันนี้เลขของอีพอวิบูล บนคอพอชีปะขาว
ครับผม
ของอีพอชีปะขาวสิตรงบนก็คือบนล่างก็คือเบาล่างอยู่จุ่มสีพัฒนาล่าม บัดก็คอยพี่บุญได้บัดนี้ บาบวงสรวงรอบแรกเราให้395เลขล่าง15ตรงเป๊ะเลยทั้งบนทั้งล่าง มารอบที่สองแล้วบัดรอบที่สองมาบวงสรวงอีก เขาหูได้บัดเจ้ามือเขาหูเด้ตอนแรกเจ้ามือเขาปล่อยเด้อุ้ยได้เงินกันว่าเด่น พอเขาบ่เคยว่าบ้านกุดแฮเป็นยังไงนะวัดกุดแฮเป็นยังไงนะ อีหลีเด้นั่งท่องกับบ่เคยหูด้วยวัดกุดแฮอาจารย์ก็ยังบ่หูวัดกุดแฮแล้วมาได้จังไดคือตอกซอกตอกซอกกับอีพอไปหาวัด หลังจากออกจุ่มซีเพราะว่าสร้างไว้แล้วเด้ถ้าบ่ออกก็คืออาพาธมรณภาพนั่นคือเคสของพระเขาสร้างแล้วบ่ต้องออก และยางไปต้องว่างต้องมาฮอดหม่องนี้ มาฮอดหม่องนี้แล้วโอ้อยู่หม่องนี้ละลูกแล้วว่า อยู่หม่องนี้ละแล้วว่า พอเสร็จแล้วเขามาอีพอเพิ่นก็เลยว่ามึงมาแล้วบอกว่าซั่น พอเพิ่นพอมานั่งปั๊บเพิ่นก็มาสร้างนั่นสร้างนี่เกิดขึ้น นะ เรียบร้อยเอาฮอดใส่ละฮึอาจารย์สิว่าจังใดฮึ เรื่องคำบอกอาจารย์
ว่านี่ได้เงิน
อ๋อ ได้เงินว่านนี่เนาะเงินว่านนี่400,000 400,000กว่าๆ เกือบ500,000ได้เงินหมู่บ้านนี่ สารพัดสารเพเขามาโอ้ยดีหลาย บัดนี้มันทั้งที่มีทั้งลาภมีทั้งทุกขลาภ หมู่บ้านนี่ก็มีเจ้า มี ญาติโยมแล่นมาหา อาจารย์มานี่พอคุยในจังน้อยว่าซั่นเขาเจ้าก็ลากไปคุยแถวนั้น ไปว่าเขาเจ้าสิ เอาเจ้าตำรวจมาจับพระอาจารย์สึกว่าซั่นเอ้าสึกเรื่องหยังน้อบาดนี้เนาะ
อืม
อยู่พญาคือสิมาสึกกำลังเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่นี่มาสึกหยังน้อว่าซั่น มีคนกลุ่มหนึ่ง มีคนกลุ่มหนึ่ง พากันเหมารถไปล้อมเวียนว่าอาจารย์เป็นมุสลิมอุปโลกมาเป็นพระว่าซั่นนี่แม่ เอาคือสิมาอุปโลกจังไดเนาะสุดดอกบวชตั้งว่า2 พรรษาแล้วซื่อ บวชธรรมยุทธ์ตั้ง1 พรรษาบ่บวชมหานิกายอีก1 พรรษาคือสิมาอุปโลกอีหยังสุดดอก โอ้ยเจ้าของกระตาตั้งขนาดนั้นบ่เคยได้ยินแบบนี้จักเที่ย บอกตรงว่าอาจารย์เคยนับถือศาสนาคริสต์ทั้งชีวิต เพิ่งมานับถือศาสนาพุทธได้2 พรรษานี้ แค่นั้นจบปริญญาโททาง ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์คือ ศาสนาจักรของพระเยซูคริสต์แห่งสิทธิชนยุคสุดท้าย มอร์มอนเขาเรียกว่ามอร์มอนถ้าอยู่ในเมืองเขาจะเห็นเป็นฝรั่งผูกเนคไทมีป้าย ปั่นจักรยานต้องน้อยต้องน้อยต้องน้อยทั่วประเทศเห็นนั่นคือเป็นมิชชันนารีสมัยปี29ถึง31นะอันนี้คือเป็นศาสนาคริสต์มาก่อนเพิ่งมาเป็นศาสนาพุทธ2 ปีนี่แหละ เขาก็ยัดเยียดให้เป็นมุสลิมบัดนี้อ้าวเข้าไป มีพิเศษเป็นหลายอย่างเถอะเนาะสนดอก ก็เลยไปหาอีพอมันจ่าเพิ่นก็เลยว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วเอิ้นผู้ทำหน้าผู้นำผู้ใหญ่มาแล้วเรียบร้อยถ้าสิมาหาลูกกูก็ต้องไปหากูก่อนแล้วว่า
โอ้สาธุครับบารมีครับ
เราสิเป็นคือจังแม่ไก่กบลูกไข่แล้วไก่แล้วว่า เราเรียกว่าถ้ามุสูเฮ็ดคือลูกกูได้ เก่ามาเปลี่ยนลูกกูแล้วว่า อันซื้อรถมันซื้อไปมื้อนี้ก็ซื้อได้เด้หรือซื้อรถแล้วว่าแต่หาคนมาสร้างมาแปลงมันบ่มีแล้วว่านะ เราก็ว่า เขาเจ้าสิมาสร้างมาแปลงไก่เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดบุญวาสนาเพิ่นนี่ไก่เพิ่นเฮ็ดจะไปขัดไปขวางกันมันบ่ดีเราว่าเราก็บอก เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็กลับไป นะอันนี้ก็คือบุญวาสนาที่มาขออีพอมันจ่าอีพอวัดพระแท่นนั่นละอันนี้คือวัดเราเด้มาขอเราอยู่ มาขออยู่กับก็เลยว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น มาอยู่กับสร้างนั่นสร้างนี่ที่เห็นละญาติโยมเห็นละสร้างกำแพงปรับปรุ
ครับผมก็ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ปริศนาธรรมของพระอาจารย์นะครับเนาะ
ง กุฏิ ว่าได้ว่าลูกสิเฮ็ดหยังแน่ ในเงินจากคนที่ได้มานี่ สร้างศาลาการน้ำให้อีพ่อวิบูลย์เสริมบุญบารมีให้เพิ่น2 ล้านนี่ ตัวเนี้ย เนี่ยบริษัทนี่แหละเป็นคนมาก่อสร้าง ภายใน120 วันให้เสร็จคือสิเริ่ม1 มีนา เนี่ยเริ่มเนี่ยมีเงินปุ๊บก็ใส่เลยบ่ต้องเอาไว้ มันเป็นบาป เอาไว้เท่าไหร่มันจริงบาปเงินศักดิ์สิทธิ์เด้ของญาติโยมเด้ บนเงินของอาจารย์ บนพระมาเก็บพระต้องมาใส่ ต้องใส่ให้หมด2แล้วก็มีอีแขก2 โตอีแขกเผือก2 โต ราคาตัวละแสน อยู่ข้างขนาดนี่แหละ ขนาด ศาลากลางน้ำสอง ศาลาปฏิบัติธรรมอันนี้คือตัวนี้ เนี่ยที่ตัวนี้อันนี้ละใบไม้ เต็มโงกโกกนี่ละ <coughs> พร้อมกับ สิมี แท่นพญานาค นางอันนาคีอมอน เพราะว่าทำพิธีกับศิลปพญานาคคือมีพญานาค เป็นปวกพญานาคงามงาม ขึ้นอยู่นั่นแต่ก็ขอเพิ่นซีเทียหาซีเทียละ ก็บ่ผิดหวัง นะคือในตรงนั้น ล้านหา ล้านหา จากนั้นศาลากันไปเรียน หลังเก่าก็ลื้อออกหมดเฮ็ดคือศาลาอันนี้มันเป็นโกดังอยู่ก็สิเฮ็ดคือศาลา มีเดี๋ยวก็มีโหงย่อยอิหยังได้เขาจะว่ามีชัดอิหยังได้ปกติราคาประมาณล้านหา ล้านหา ต่อมาประตูโขง4 ล้าน 7 4 ล้าน 5 4 ล้าน 5สิมี <coughs> พระพุทธรูปปกเก่าเก้าเศียร แล้วก็สิมีพระพุทธรูป ปางเปิดโลกสององค์ เฮี้ยงกันอันนี้คือประตูโขง ต่อมาก็สิมี หอระฆังสองสั้นราคา500,000นะ แล้วก็สิมีอีแขก8โตโตละแสน กับ800,000ตอนนี้ก็มีเจ้าภาพแล้วสี่คนแล้ว <coughs> สี่ท่านแล้ว ที่เพิ่นอันนั่นที่เพิ่นมาถวาย ว่ามีสี่โตแล้วเหลืออีกสี่โตท่านใดที่นั่นก็เรียนเชิญเด้อ ขออนุญาตไอ
อ่า
นะ
อีแขนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็มีญาติโยมเอาเต็นท์มาถวาย
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ
ส่งเงินมาเอาเต็นท์เพราะบ้านเฮาเนี่ย
โตละแสนนะครับผม ใครเป็นเจ้าภาพ
กุดแห่นี่เพิ่งเริ่มเด้แม่
สร้างอีแขเนาะ
บ่มีอีหยังบ่มีอีหยังจักอย่าง
โตละแสนครับสำหรับ
เฮาก็ได้มาเริ่มก็สิมีญาติโยมเอาเก้าอี้มาถวายแน่เอาเต็นท์มาถวายแน่
เต้น ก็หลังละหมื่นเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็กำลังเป็นรูปเป็นร่างวัดว่าอารามของเฮา หลักก็เลยนำเรียนให้ญาติโยมของเฮาได้ทราบกัน เนาะ ว่าตอนนี้ก็ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งว่าเฮามีเงินทั้งหมด 9,548,635 บาท 67 สตางค์
67 สตางค์ครับผม
67 สตางค์เด้อ
เอา
รับพร
เอาเด้อเอาเด้อครับผม มารับพรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามานิโชติระโส ยะธา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเอาสาธุสาธุเอาให้ร่ำให้รวยทุกผู้ อญาติโยม ขอฝ่ายผูกแขนฝากขอได้แต่ผูกคือสิ
เพิ่นฝันอยู่จ้ะแต่ว่าก็ซื้อว่ามักพร้อมนะจ๊ะเลขตัวนี้
ฝันได้เรียกได้บอกเนี่ยเห็นจังได
จ้ะ เพิ่นว่าย้ำว่า 195
บอกความฝัน ผู้ใด
แฟนฝันได้195
ฝันได้ตัวเลขได้เพิ่นมาบอกบ่
มื้อคืนนี้ จ้ะ
ผู้ใดบอกคือว่า
เพิ่นบ่ฮู้จักคนแต่ว่าฮู้จักว่าแต่เพิ่นมาบอกว่า195
เพิ่นมาซึมใส่หูเลย
จ้ะ
ก่อนสิมานี่เมื่อคืนนี่เห็นบ่
จ้ะเมื่อคืนนี้ก็เลยมาหาเพิ่น
แม่ แม่อยู่ทางไกลบ่
อยู่นี่ล่ะจ้ะบ้านดอนม่วงนี่ล่ะ
โอ้
อยู่ดอนม่วงนี่ล่ะจ้ะ
ไกลนี่ คือ ปู่บ่ฮืออาจสิไผก็ไม่รู้
บ่ไผก็บ่ฮู้จ้ะแต่ว่าเพิ่น
เพิ่นไปบอก
จ้ะก็เลยหูเมียตื่นขึ้นมาจ้ะ
เสด็จ
จ้ะ
ก่อนที่แจ้งพร้อม
ค่ะ
เพิ่นไปบอกให้ซื้อไว้เด้อเตี้ย
จ้ะแฟนเป็น
โอ้ยเพิ่นที่บอกความฝันให้ฟังแหน่เนาะ บอกความฝันให้ฟังแหน่ไปหยังครับ บอกความฝันให้ฟังแหน่พี่ แบ่งปันโชคลาภแหน่แบ่งบอกความฝันความฝันจังไดแหน่
ที่ว่าซื้ออันนี้บ่ครับ
เออ95น่ะแหม195น่ะ
ฝัน นั้นฝันว่า ไก่
ฮะ
ไก่เข้ารูก็เลย
ไก่เขาฮู้จั่งใด
ไก่น้อย
ไก่ <laughs> ไก่แล่นเข้าฮู้
ครับ
ว้ายที่ฝันบ่คือหมู่ซั่นบัดนี้
บอกว่าฝันสิแจ้งให้เราฟังโลด
ฝันสิแจ้งหั่นล่ะก็ฝันสิแจ้งแล้วฝัน
สิแจ้งมาบอก
ไก่จังไดมันผิดธรรมชาติเด้พี่ไก่แล่นเข้าฮู้จั่งใด
ไก่น้อย ฝันสิแจ้งก็เลยมาฝันว่า195เด้อว่าซั่น
โอ้บอกเป็นตัวเลย
ครับ
ห่วยบ่แน่เด้
บอกซ้ำนั่นน่ะเว้ากับ
ก็เลยซื้อ 95นี่ ครับ
195มื้อนี้พี่รู้จักบ่
มื้อนี้ได้095แต่ว่าเพิ่นบอก 195
แต่ว่าบ่มีล่ะ 95ได้แต่59
เด้ แต่เพิ่นให้3 ตัวเลย
ได้อยู่ 95ก็ได้2ใบ
เออเพิ่นซื้ออยู่
95ได้2ใบอยู่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ให้เป็นตัวเลย
ครับ
มาซึมเลยบ่
ครับโต
จับได้เลย
จำได้เลย
ที่แน่บ่พี่มื้อนี้เพิ่นย้ายมาครบรอบวันที่19เด้มื้อนี้
แม่น
วันที่19พอดีเด้เพิ่นย้ายมาครบรอบเดือนหนึ่ง
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่19บ่แน่เด้นี่
มากราบก่อนนี่ให้กราบปู่ตะก่อนเพิ่นฟ้าวว่าซั่นเพิ่นสิกลับแล้ว
โอ้
เอาซั่นล่ะครับ
โอ้ครับขอบคุณแนวทางเนาะ
ครับ
โอ้195มีผู้มาบอก บ่แน่อาจสิมาไว้
ครับ
จัดลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับสำหรับแนวทางครับผม โอ้ ครับผม เพิ่นแจกลอตเตอรี่ฟรีบ่ครับทางนี้ โอ้ ลอตเตอรี่ครับผมเหมือนได้ฟรีเลยครับหุ่มซื้อกันยกใหญ่ครับผม เออเอาเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค ครับผมเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ
998ยังฮอตไม่เลิกค่ะ
ยังฮอตฮอตตลอด
688998ยังฮอตไม่เลิก
89เด้อกับ64
โอ้ ได้มาใส่นอ
64
มาได้มาใส่นอ64เลขออกดูดูดิแม่
จวดจัดไปแล้วค่ะ เอายังฮอตไม่เลิกค่ะ98
98ยังนำมา
ยังตามมาเรื่อย
ยังตามมาติดเลย บรรยากาศครับผม
ก็ไม่ว่างเลยเมื่อเช้านี้ยังสวยกับแอดมินอยู่
ผมซื้อพ่อปาดได้ฟรีครับผมลอตเตอรี่นี่
เช้านี้เสี่ยปื๊ดมาเปิดบินให้แล้ววันนี้ขายดีเลยนี่
โอ้เสี่ยปื๊ดกับ
เสี่ยปื๊ดมาเปิดบิน6226ว่างั้นค่ะทะเบียนรถตู้จับรถตู้เราไว้รอแล้ว คนกระซิบไปแล้วแอดมินแอบเห็นความลับตะปื๊ดมา อันนี้กระซิบนะคะห้ามบอกใคร กระซิบมา
รวยเหยียบไปเลย
เปิดแผงให้เมื่อเช้านี้นะพ่อ
อ๋อ ร้อยซื้อแล้ว
ร้อยไปแล้วหยิบไปแล้ว
โอ้
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ครับผมบรรยากาศทั่วไปรอบไป
วันที่28ค่ะ อันนี้28อ๋อตะพุจัดเหรอ ทะเบียนรถตู้ค่ะ6226ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ
62
62ใช่ไหมคุณพ่อ อ๋อเรามาอยู่เลย
ทะเบียน662บอก62 63พร้อมบ่แม่นบ่
6326
ยังอีก64
ก็เลยกลับไป6326
ครับผมครับผม
แม่น
โอ้
4 64เด้อ
เขาว่าจะใส่แม่64นี่ นะ
กลับซื้อกันจ้ะ
ฮะ
เอาตัวปานนี่
ซื้อกลับกัน
เก้า
64 46 8998มักส่วนตัว คือฝันไปคือฝัน โอ้คือจากเสื้อ เอามันมาได้คือตัวได้ไหม มันมีหลายรางวัล เบิ่งบรรยากาศเหมือนกันครับ เบิ่งบรรยากาศสายบุญมาร่วมงาน เนาะเบิ่งตามนั้นครับผม ครับผม คนก็ลังไหลเข้ามาครับ หลายครับผมมาขอโชคขอลาภน้ำปู เบิ่งบรรยากาศเนาะเบิ่งบรรยากาศ ขอพรขอโชคขอลาภน้ำปูขอบารมีน้ำปูเนาะ ครับผม สำหรับแนวทางกา เบิ่งไปตามแอดมินได้ครับเด้อผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็จังลงทุนครับผมเป็นแนวทาง
มาหา
ครับผมแม่ มหาเฮง
มีเบอร์โทรเสี่ยจวนบ่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
กดอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยว
ยินบ่
ผมสิไปลงคลิปให้แล้วครับเสี่ยจวนเดี๋ยวให้ได้พ่อเพิ่นครับ
จ้า
มันต้องมีจังหวะพ่อเพิ่น ครับผมรอครับเสี่ยจวนมีซ่องผมครับ ผู้เดียวลง
ลงให้หมู่แม่ได้ยินนำได้เด้อ
ครับผมครับผมเขานี่แม่ของเพิ่น
มือ